เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม
แฉแต่เช้า
ดี Fluke คร
สัวัสดีครับพี่แม็กซ์สวัสดีครับพี่
บ
สวัสดีลูกเอ
ครับ
เป็นธรรมเนียมทุกวันจันทร์ใครตก
อ หนูตกรอบแล้วเหรอคะ
ตกรอบต้องมา
ตกแล้วครับ
ตกรอบแล้วทำไมล่ะทำไมรู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็เอ่อเสียใจนิดหน่อยครับแต่ว่าพอพอออกมาแล้วก็แบบมาเห็นว่าแบบมีคนที่เขาเชียร์เราเห็นได้กลับมาเจอป้าเจอย่าเจอคุณป้าเจอน้องสาวอะไรก็มันก็หายเหนื่อยครับ
อืม อืมแล้วที่บ้านให้กำลังใจไงบ้างฮะ
ก็ทุกคนก็ไม่ว่าอะไรเลยครับแล้วก็แบบว่าบอกว่าเขาทำให้แบบว่าทุกคนภูมิใจดีใจมากครับ
อืม คิดว่าเราผิด
อืม
ก็เลยหายเหนื่อยเลยครับ
ผิดอืมคิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือยังไง
อืมคือผมมีความรู้สึกว่าเวลาออกไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วผมจะเป็นคนที่ตื่นเต้นมากอะครับ
อืม
อืม
มากกว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอออกไปจริงๆแล้วก็แบบมันก็เลยทำให้เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นเขาบอกว่าเรายอมอยู่แล้วใช่ไหมเราปกติเราเป็นคนยอมยอมสำหรับสามคนที่เหลือเนี่ย ยอมใครไหมฮะสิงโต
ฮะ
ดิว
ก็
แกรน
อ๋อครับ ก็ฟุกเอ่อเคยให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ตอนตอนช่วงวีคแรกๆครับ
ฮะ
ครับว่าแบบว่าชื่นชมสามคนนี้เขาเงี้ยครับสิงโตดิวแกรนเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืมครับผม
ก็เลยแบบไม่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหนักใจไปมากอะไรหรืออะไรก็ตาม
อ๋อ ไม่ครับคือฟุกฟุกไม่ได้ซีเรียสหรือว่าหนักใจอะไรอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าตอน สามคนสุดท้ายคือวันนั้นก่อนหลังจากคอนเสิร์ตวันเสาร์ฟุกก็ที่บอกที่ให้สัมภาษณ์ไปก็คือว่าสิงโตดิวแกรนแล้วก็
ครับ
วันนั้นสิงโตกับดิวเขาก็ทำได้สุดยอดจริงๆครับผม
ครับ
ทำไมที่จริง Fluke ก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจับตามองหลังๆคะแนนก็ดีขึ้นแล้ว
เออ นี่ก็ว่า
แต่ไปพลาดตรงไหนหนูคิดว่าหนูพลาดตรงไหนลูก
เออน่าจะเป็นที่ฟุกจับฉลากได้คนแรกแล้วก็แบบว่าฟอฟอด้วยมั้งครับ
อืม
อืม
ครับผมก็เลยเกรงๆครับแล้วก็มันเหมือนเป็นทุกครั้งที่ผ่านมาคือขึ้นไปร้องเพลงอย่างเดียวแต่ว่าครั้งนี้มันต้องขึ้นไปพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่ามีข้อบกพร่องเยอะครับไม่
แต่พี่
ตั้งแต่
ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อืม
ตั้งแต่คอนเสิร์ตที่ผ่านมาทั้งหมดประทับใจคอนเสิร์ตไหนมากที่สุด
อืมประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นครั้งที่ขึ้นกับชินนะครับ
อ๋อเออเออกับน้องชิน
อ๋อร้องกับจิน
ครับ
ชินน่ารักไหมเวลาซ้อมชินน่ารักไหม
โอ้ชินน่ารักมากเลยครับแบบ
อืม
แบบว่าเป็นกันเองมากครับทั้งที่แบบว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
จริงๆน้องชินน่ารักนิสัยดีมากอ่ะ
เขานั่งรถตู้มาพร้อมกันเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่วันนั้นที่เราเจอกันหน้าตึกไง
ชินน่ารัก อืม แล้วก็ชินได้สอนอะไรบ้างฮะ
สอนทุกอย่างครับสอนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฟุกจะมีปัญหาเรื่องความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนว่าแบบอืมจริงๆไม่ต้องกังวลก็ขึ้นไปสนุกสนานกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รวมถึงเทคนิคการเต้นจริงๆแล้ววันนั้นที่ขึ้นไปเต้นด้วยกันอีกชินเขาแบบว่าเขาแบบซอฟต์ลงไปเยอะมากอะครับเขาช่วยเราแบบว่าให้เราแบบเด่นขึ้นมามากเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมแต่ชินอย่างนั้นจริงชินนิสัยดีมากๆ
ฮะ
ครับ
ครับ
จริง
ปาว่าไงบ้างอ่ะปาให้กำลังใจอะพูดอะไรคำแรกกับเรา
ๆแล้วปะเปาอ่ะ
อืมบ้าเขาบอกว่าคิดถึงมากเนี่ยครับ
อ
อื
ม
ครับ
มตอนนี้อยู่บ้านแล้วใช่ไหมฮะกลับมาอยู่บ้านตัวเราเอง
อยู่บ้านครับ
แล้วขอคุยกับป้าป้าหน่อยได้ไหมคะ
แล้ว
ก็ป้าไปทำงานนะครับอยู่คนเดียวครับ
เอาป้าป้า
อ๋อ
ตอนนี้
ป้าไปทำงานที่ไหน
ไปเอ่อ โรงเรียนนะครับ
แต่หลายคนบอกว่าหนูเป็นกระเทยนะลูก
ไป
หนูว่ายังไงบ้าง
ใจร้ายอ่ะ
กินยาครับเลิกเป็นแล้วฮะ
มึงเป็นหวัดเหรออีพบ
ก็จอยไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ทำไมกินยาแล้วหายอ่ะ
เออ รู้สึกยังไงคนที่บอกว่าหนูไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยหนูเหมือนกระเทยเห็น commentator ก็ยังกัดเลย
ถูก
มาออนบ้านยังที่มีเรดาร์เยอะมากเขายังบอกแล้วหนูเป็น
เสียใจว่ะพี่
แล้วก็ต้องถามฉันก็ต้องถามแทนทุกคนได้ว่าไง
เป็นครับเป็นผู้ชายครับ
มันคุณชอบผู้หญิงแน่ใจหรือเปล่าลูก
ชอบครับชอบ
วันหลังพี่เห็นหนูไปเดินกูจะไม่ตีตายแล้วลูกนะยอมรับก็ยอมรับมาหลายคนนะชอบ
ก็เขาบอกนี่เป็นภาคต่ออีกภาคแรกๆเขามีพิซซี่ภาคหลังเขามีแม็กกี้นี่ปีนี้เป็นอะไรนะฮะ
ตอนนี้
ฟุกฟุตตี้
นี่ เขาบอกอีแม็กแฟนหล่อมากนะ
จริงเหรอ
แฟนอีแม็กเรียนอยู่เออธรรมศาสตร์อะ เออจะเล่าให้ฟัง
จริงเหรอ
เออเรียนวิศวะคอมนะ
แต่เขาบอก Fluke เป็นแฟนเก่าน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเคยรู้จักกันมาก่อนครับผม
คบกัน
อืม
เคยคบกันไหม
ครับ คือตอนนั้นเด็กๆมากครับคุยคุยกันอะไรเงี้ยครับ
เด็กๆยัง
แล้วโตขึ้นมาแล้วมันกลายไม่รู้กลายเป็นไปชอบผู้ชายป่ะลูกฮะ
ช่วงค้นหาตัวเองเลยตอนนั้น
ยังครับยังครับ
อะไรนะ
ยังครับผมไม่ชอบผู้หญิงอยู่ครับ
แต่ทำไมมันมีกระแสข่าวมาเยอะเหลือเกินเพราะอะไรลูก
ก็คือคนอื่นเวลาเขาเห็น Fluke เนี่ยครับหน้ามันจะหวานหวานแล้วเขาก็จะชอบแซวแซวเสร็จแล้วคือ Fluke จะเป็นพวกแบบแซวใช่ไหมก็เลยเล่นซะเลยอะไรเงี้ยครับ
หรอ
อืม
เล่นแบบว่าแบบ
Fluke กับต้นใครหนักกว่ากันพี่
เป็น
อีต้นไม่ใช่ต้นก็มีเมียเอาก็หนังสือพิมพ์ลงเขาพาเมียเขาไปเที่ยวสงกรานต์โง่
หรอ อ๋อเหรอพี่
ไปว่าน้องชายใช่ไหม เอออาป๊กอันนี้พี่ขออนุญาตถามแล้วกัน
ครับ ครับ
ถามตรงๆในสไตล์ของพี่ ทำไมหนูไม่อายเหรอคะที่หนูเอาป๊าป๊าออกออกมาเปิดตัวทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ต
บ้าเขาเลี้ยงกันมา
เออ หลายๆคนก็เลยทำให้หนูคิดว่าหนูเป็นกระเทยหรือเปล่า
อืม ก็ไม่รู้จะอายทำไมครับ
อ่า
คือ ผมมีความรู้สึกว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาเขาเป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาจริงๆแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็คือความจริงมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบว่ามาทำเรื่องเลวร้ายเสียหายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เขาเป็นเป็นข้าราชการเป็นแบบเป็นทุกอย่างของเราครับเราก็ฟุกไม่รู้ว่าจะอายทำไมครับ
เขาเป็นผู้มีพระคุณนะ
แล้ว แต่แล้วถ้าสมมติ
ใช่ครับ
พี่
วันนี้หนูอยากจะบอกรักพ่อหนูหนูจะบอกว่าไงป้าป้าหนูหนูจะบอกว่าไงฮะ
อืมจริงๆ Fluke ก็บอกรักเขาทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็คิดว่า Fluke คงไม่ต้องบอกแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่ Fluke ทำไปทางการแข่งขันแล้วก็ทั้งก่อนก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาคือเขาก็เห็นแล้วว่า Fluke ทำเพื่อเขาครับ
อืม
อืม
ครับผม
ถ้าสมมติวันนี้เกิดหนูได้เป็นเดอะสตาร์หนูจะทำอะไรเพื่อเขาฮะ
เป็นเดอะสตาร์ครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่า
อืม ถ้าสมมติว่าได้เป็นเดอะสตาร์ก็ คงจะ ตั้งใจทำงานเก็บตังค์ซื้อบ้านให้ป๊าครับ
อยากจะเก็บบ้านซื้อบ้านให้ป้านั่นคือความฝันครั้งแรกเลย
ใช่
แต่สำหรับวันนี้มัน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 ตกรอบแล้ว
ใช่ครับ
plan ในอนาคตในวงการเป็นยังไงบ้างฮะ
เออภายในวงการอนาคตวงการไง
พูดจริงๆว่ายังไม่รู้เลยครับแต่คิดว่าชอบ ชอบร้องเพลงครับก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็ถ้าวันหนึ่งผู้ใหญ่เห็นความพยายามเราก็คงจะเมตตาเราครับ
แต่ไม่กลายพันธุ์
ฮะ
จะกลายพันธุ์ไหม
คงไม่กลายง่ายๆครับถ้ากลายคงกลายไปนานแล้ว
ก็เหมือนอีพีไงสมัยก่อนอีพีขึ้นเวทีครับโอ้ rock and roll นะเมื่อก่อนเป็นชาวร็อกนะ
พี่ซี่เหรอ
เออร็อกนะ
ตอนหลังโชว์คาบาเร่พี่
อย่ากลายพันธุ์นะลูก
หวังไหมว่าเราจะเป็นเหมือนรุดต้นดิวอะไรเงี้ยแบบไปกันเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยอืม
เออ
อ๋อ ก็ผมคิดว่า ปีนี้ก็อาจจะไปทั้งแบบแปดคนเลยนะครับผมคิด
โอ้
อ๋อเหรอ
ว่าเขา
ไปเยอะไปหรือเปล่า
คือที่ที่ที่ฟุกออกมานี่แล้วก็แบบได้เข้าไปดูในในเน็ตในอะไรเงี้ยฮะก็คือทั้งแปดคนรู้สึกว่าแบบดังกันมากเงี้ยครับคนสนใจพวกเราเยอะมากเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับก็เลยคิดว่าน่าจะอืมไปด้วยกันแปดคนเนี่ยครับ
แล้วสองคนที่เหลือเชียร์ใครสิงโตกับดิวเนี่ยเชียร์ใคร
อืมพูดไม่ถูกครับเพราะว่ามันเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับผม
นี่ ถึงโตตัวใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหม
สิงโตหน้า
ดูโตขึ้นอ่ะ
หน้าเปลี่ยนมากแล้วก็ตัวโตสูงขึ้น
แล้วไปออกกำลังกายฟิตเนสกันหรือเปล่าฮะ
ช่วงหลังน้อยครับเพราะว่า
เหรอ
ขนาดได้นอนวันละสามสี่ชั่วโมงนะฮะช่วงหลัง
ต้องออกกำลังกายฟิตเนสนะให้ตัวใหญ่หน่อยนะ
เด็กเอ็กแซกเขาก็ส่งฟิตเนสทุก
ครับ
ฟิตเนสทุกคนนะฉันชอบไปนั่งดูข้างล่างถึงฟิตเนสนะ
คน
เยอะนะวันนี้คือนี่พี่
<laughs> ไปดูทำไมอะพี่
ก็แต่ละคนเจ๋งลงไปเล่นกันหมดไอ้ชงไอ้ชิดไอ้ก๊อฟไม้
เหรอ
ทุกคนเยอะนะแต่
แล้วได้เล่นไหมที่ลงไปดู
แม่ก็เสียค่าอีเจไดหลอกให้ฉันไปเปิดฟิตเนสฟรีหมดเป็นหมื่นกว่าบาทนะ
เหรอ
ตอนตัวปีเนี่ย
แล้วได้เล่นไหมไม่ได้เล่น
ไม่เล่นด้วยอาบน้ำ ฉันเอาไว้อาบน้ำไง เวลามีงานต่อ
แล้วเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกอ่า week หน้าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ถูกไหมปกติเดอะสตาร์เขาจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืม
Fluke ก็ได้ขึ้นโชว์อยู่แล้วนี่
ครับ ขึ้นครับขึ้นแปดคนเลยครับ
ก็เหมือนไม่ได้ตกรอบอะเนาะเพราะก็ไม่ได้มีบ้านอะไรให้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ ติดหนึ่งในสามก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมหนึ่งในสามนี่เก่งแล้วจากโอ้ยตายทำให้การจราจรติดขัดคนเยอะเยอะๆมาสมัครตอนนั้นน่ะนึกออกป่ะ
เราต้องไปเช่าไอ้ไอ้ปั๊มข้างๆตึกเราอะ
จริงเหรอ
ไปเปิดเช่าพื้นที่อะให้ไอ้คนมาสมัครยืนอะ
อืม
ใช่ไหม
แบบคนเยอะขนาดนั้นได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม
อืมตอนนี้ยังไม่รู้อะเพราะว่าออกมาเพิ่งออกมาเมื่อคืนนะครับยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่รู้ว่าแบบ เออเข้าไปในดูในเว็บไซต์มันก็แบบมีรูปเรามีคลิปเราอะไรเงี้ยฮะก็ยังแปลกใจอยู่ครับตื่นเต้น
คลิปอะไรหนูคลิปอะไรหนู
อ๋อ
อืม
<laughs> คลิปแบบว่าที่เราร้องเพลงตอนแข่งขัน
อ๋อการ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ครับ
ร้องรำทำเพลงนะฮะ
ครับ
แล้วไปอัดเสียงหรือยังเขานี่เขาจะมีอัลบั้ม The Star ห้าเนี่ย
อ่ารู้แล้ว
อัดแล้วครับอัดเรียบร้อยแปดคนเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออัด
อืม
ผมก็ก็รออยู่ว่าจะพร้อมออกมาเมื่อไหร่ครับ
แล้ว เดี๋ยวคงได้มาโชว์ตัวแล้วคงจะมาร่วมกิจกรรม
อืม อ่ะ
อี เอฟเอ็มอ่ะ
เอาละแล้วเชื่ออยู่อย่างนี้หูหนูแบบว่าจากสองหมื่นคนมาเหลือสามคนสุดท้ายหนูอยากจะมีอะไรขอบคุณเดอะสตาร์ขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้การสนับสนุน Fluke มาบ้างจ๊ะ
ครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับทั้ง พี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนที่ไปดูวันเปิดตัวของพวกเรานะครับแล้วก็รวมถึงกองเชียร์ Fluke แล้วก็กองเชียร์ทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณครอบครัว Fluke ด้วยแล้วก็ครอบครัวเพื่อนๆด้วยนะครับที่อยู่อยู่ในบ้านนี่ครอบครัวเพื่อนๆก็จะแบบว่าทำกับข้าวทำอะไรมาให้เผื่อแผ่ทุกคนเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็เอ่ออยากจะฝากนิดนึงนะครับ เอ่อหลายคนที่แบบว่าพอดี Fluke เข้าได้เข้าไปดูในเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะฮะที่แบบว่าอย่างคนนี้ตกรอบไปคนนู้นตกรอบไปก็บอกว่าเออจะเลิกดูแล้วเพราะว่าคนนี้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอันนี้คือ Fluke อยากจะฝากนะครับ ว่าแบบว่า อยากให้เชียร์เพื่อนๆกันต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อเราทั้งแปดคนก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับ พอ มีใครออกไปแล้วบอกว่าเออจะเลิกดูแล้วเลิกเชียร์แล้วอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเราต่อไปด้วยนะครับรายการก็จะจบแล้วอีกสัปดาห์เดียวครับดูให้สนุกดีกว่าครับผม
ครับ ครับขอบคุณ Fluke ก็เดี๋ยวเรามีโอกาสคงได้พูดคุยกันในรายการอื่นๆนะฮะ
ครับ
คงเดี๋ยวจะอาจจะเชิญน้องๆมาแฉแต่เช้าหน่อยนะฮะแล้วก็ว่างๆก็ไปกินมาดามออนทีวีกัน
ครับ ใช่
นะครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
Fluke ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดี